21st Annual Thai Culture Day. In the next few minutes, you'll see the abilities and talent of our students, parents, and teachers, which they are putting together for today's performance. Before we get to our program today, I would like to welcome Bachit, President of the Thai Cultural Center, to introduce the purpose of the Thai Cultural Day.
ขอเรียนเชิญท่านประธานศูนย์วัฒนธรรมไทยแห่งรัฐนิวยอร์กคุณสุจิตตาปริวงศ์กล่าวถึงจุดประสงค์ในการจัดงานวันนี้ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้โห ชื่นใจจัง มีเด็ก5 คนเองเหรอเนี่ย <laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่วันนี้วันวัฒนธรรมไทยนะคะ ก็คือเรามีช่วงตอนบ่ายที่จะให้ทุกคนเนี่ยแสดงความสามารถโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกหลานของเรานะคะ มีกี่คนก็ได้นะคะ ไม่ว่าคณะครูหรือว่าคณะผู้ปกครอง ภูมิใจนะคะ เพราะว่าทุกคนก็มีสิ่งที่เรียน ตรงนี้มาแล้วนะคะ แล้วก็จะมาโชว์ก็คงจะหายไปไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ไงป้าจิตก็ รักนะคะ วัฒนธรรมไทย ความเป็นไทยของพวกเรายังคงอยู่นะคะ แล้วเรามีศูนย์วัฒนธรรมไทย มีคนไทย มีพี่ป้าน้าอาคนไทยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยความเป็นไทยของเราในรัฐนิวยอร์กและใกล้เคียงนะคะ ยังอยู่นะคะ ก็ขอให้ทุกคนจงระลึกนึกถึงชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะคะป้าจิตขอขอบคุณคณะครูทุกคนนะคะ คณะกรรมการนะคะ ผู้ที่มีอุปการะคุณทุกคนนะคะป้าจิตอยากจะขอเรียนเชิญท่านกงสุลใหญ่แห่งรัฐนิวยอร์กนะคะ มี5 คน 10 คน ท่านก็ภูมิใจที่จะมากล่าว สวัสดีและก็กล่าวโอวาทกับเด็กนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ ท่านขึ้นไปข้างบนเลยค่ะ
ไม่ต้องปีน ก็ ค่ะก็ยินดีอีกทีนะคะก็คือหลังจากเสร็จพิธีตอนช่วงเช้าแล้วเนี่ยตอนนี้ก็เป็นการให้เด็กๆที่ดูว่าในช่วงที่เขาเรียนมาเนี่ยเขาได้แสดงออกทางวัฒนธรรมซึ่งก็ถือว่าเป็นพื้นฐานอีกอันหนึ่งเหมือนกันในเรื่องแม้ว่าภาษาไทยแต่ว่าวัฒนธรรมไทยให้เขาได้รู้ว่าเราก็มีวัฒนธรรมเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมอันหนึ่งก็การที่ศูนย์วัฒนธรรมไทยเนี่ยได้ฝึกสอนเด็กๆให้เรียนรู้เรื่องการรำไทยหรือการแสดงแบบไทยๆหรือให้กล้าแสดงออกเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะเพื่อให้เด็กๆเนี่ย มีความคิดริเริ่มมีความคิดสร้างสรรค์อะไรต่างๆขึ้นมาก็เดี๋ยวเด็กๆคงลงมามั้งคะ I think they will coming soon.
ก็คือเดี๋ยวขอให้ทุกคนสนุกสนานกับการแสดงของเด็กๆอะนะคะ Okay, thank you very much for, I think they are coming soon. I think they still enjoy their lunch. So I think this is another way to promote Thai culture apart from the Thai language. I think if they know that this is a culture of Thailand, so they will learn more and more and they will understand very well. Thank you very much. So I think they're ready to dance on the stage. So we have to give them time. Thank you.
ทุกคนนะคะเด็กนักเรียนแล้วก็ครูนะคะ อยากจะมอบนะคะ สิ่งดีงามนะคะ สิ่งสวยงามเหมือนกับกุหลาบอันนี้นะคะ ให้กับท่านกงสุลใหญ่นะคะ ความน่ารักค่ะ ขอเชิญค่ะ ครูด้วยนะคะ
เอาเลยค่ะเด็กๆ เดินไปค่ะ
ไม่ท่านนะละยืน ปี้เอาหน่อยนี่ น่ารักมาก เอ้ามาเนี่ยหนุ่มน้อยมาเปล่าลูก ไปไปเร็วๆไปถ่ายรูปเร็วๆไปเร็วๆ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 เร็ว ไปหน่อยไปหน่อยไปหน่อยไป ไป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 เอาหน่อย ไป ไป ไม่เป็นไรลูก
เลย
เออ